ครับคุณผู้ชมครับเรื่องสัตว์เลี้ยง ก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะครับหลายต่อหลายชื่อของสัตว์เลี้ยงที่ท่านชื่นชอบแต่คราวนี้นะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในกรณีที่ท่านจะไปซื้อของที่ตลาด นะครับเพื่อนำมาปรุงเป็นอาหารพืชผักนะครับสำคัญมากฉะนั้น ในตอนนี้จะได้แนะนำถึงเรื่องพืชผัก ท่านจะต้องติดตามให้ได้อย่าลืมออกเสียงทุกครั้งนะครับ
Lobok,
ผักกาด
Kacang,
ถั่ว
Bawang,
หัวหอม
Lada,
พริก
Tane,
ปลูก
Jual,
ขาย
Beli,
ซื้อ
Nego.
ค้าขาย
Assalamualaikum, Pak Cik.
Oh, Waalaikumsalam.
Oh, nak Pak Cik sikit. Yusuf lah, duk mana duk kerja apa lah ni?
Oh, lo ni Yusuf duk buat kebun, duk nani. Ha, nani ada ke apa? Bawang, lada, kacang, serai. Lebih dari nani tu buat jual. Ha, lebih dari jual tu boleh makan lah sikit-sikit buat belanja dapur yo.
Lepas tu kode kode sore lagi.
Kode punya tu token buat ajak pergi muka tu buat lauk oh. Lama-lama ya kelik sekali.
Lepas tu kau hijau hak bosu, hak bosu hak tino.
Oh, ha, sudah buat bulat lah ni.
Ha.
Oh, abe yo menyata duk ko jahar kat nu bawa pergi bek. Bek raya.
Berai ye.
Ya.
Oh tu.
ต่อไปเป็นตัวอย่างวลีหรือประโยคค่ะ
Patimoh gi jual lobok.
ปาติเมาะไปขายผัก
Abdullah tane kacang dalam bende.
อับดุลเลาะห์ปลูกถั่วในนา
Lada benar rasa pedas.
พริกไทยรสเผ็ด
Esok nego bawang.
แอซอค้าขายหัวหอม
Hari ni ayah beli lobok.
วันนี้พ่อซื้อผักกาด
เห็นไหมครับพืชผัก <laughs> ท่านก็ออกเสียงได้และก็ว่าได้นะครับ ก็เอาไปใช้ดูนะครับเพื่ออย่างไรท่านอาจจะได้รับความรู้เพิ่มเติมจากคนที่พูดคุย กับท่านด้วย ฉะนั้นในตอนต่อไปเราจะเรียนถึงเรื่องผลไม้บ้านเรายังมีอีกหลายชนิดหลายอย่างในภาคใต้บ้านเราตรงนี้นะครับฉะนั้น ท่านจะต้องติดตามให้ได้นะครับว่าผลไม้แต่ละอย่างเรียกชื่อว่าอย่างไรในตอนต่อไปครับ